อย่างนี้เหมือนกันน่ะ
ก็เป็นกรรมของพวกเองแหละ
โธ่
ไปก่อเหตุไว้ก่อนนะฮะ
อืม
แสบจริงๆนะ
จับได้แล้วหนึ่ง
ช่างกลสุดถอยต่อยมั่วและสองคนนี้ก็เป็นเด็กนักเรียนตั้งใจเรียน
ใช่ แล้วทรงคือเด็กเนิร์ดเด็กเรียนเลยอ่ะ
ประเทศเราเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เด็กช่างกลที่เขาตั้งใจเรียนปุ้งปุ้งกระสุนปริศนาฆ่าเขาตาย
ใช
เอ้ย่
เด็กเขาตั้งใจเรียนเดินจะกลับบ้านไอเด็กแสบสอง
เออ
คนนี้มันก็มาต่อยเขาเนี่ยทำร้ายร่างกายในปางตายเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ถามคุณผู้ชมเอาไว้วันนี้ 34 HD Application นะคะคิดว่าเรื่องที่เด็กช่างกลไล่ตีทำร้ายคนข้อแรกก็โทษมันเบาอ่ะ
ไม่กลัว
น้องเป็นเด็กเป็นเยาวชนตักเตือนสิมีสหวิชาชีพมาอบรมสั่งสอนไปเอาไปกลับไปเรียนก็มีแค่นั้นหรือข้อที่2มันโชว์ห้าว
เป็นเยาวชน
เลือดมันร้อนเห็นคนอื่นเขาไม่มีทางสู้ก็เลยทำลองเป็นช่างกลต่างสถาบันที่เขาทำท่าแบบจะชักจะชักเงี้ย
เออ ลองเป็นทรงเสมอกันดูอ่ะ
หางจุกตูดหางจุกตูด
หรือไม่ก็คือตัวเองมา2ถ้าเจอเขามา10กล้าเปล่า
ไม่กล้าหรอกมันก็ห้าวได้เฉพาะคนที่ไม่มีทางสู้อันนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ยังไม่หมดจากสังคมไทยมีได้ทุกวันฮะรอบนี้แต่รอบนี้หนักกว่าเนี่ยถึงขั้นพยายามฆ่าเลยนะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้โฟคิงเมืองปากน้ำสมุทรปราการครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอใครก็ไม่รู้มึงมองหน้าหาเรื่องเหรอสักพักเดียวไอ้คันข้างหน้ามันชะลอรถไอ้นี่ไปชนเขาพอชนเขาแล้วจากนั้นเนี่ยมันควักมีดออกมาความลับของทางจักรวาลยิง
อ้าวอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้มันเก็บยังไง
โอ้
มันควักมีดมายาวแค่นี้ไล่ฟันจนกระทั่งนี่เลือดตกยางออกฮะ
น่าเถื่อนด้วย
โหดจริงทุกจุดเลยฮะ
หรือว่ามันถึงเวลาที่ต้องเพิ่มโทษและต่อให้เป็นเด็กและเยาวชนถ้ามีความโหดแบบนี้เอาคุกผู้ใหญ่ไปเลยไหม
มันควรจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยมันไม่มีความเป็นเด็กเบบีน่ารักอีกแล้วอ่ะมันทำแบบนี้เหมือนตั้งใจฆ่าเขาให้ตายให้ได้เลยอ่ะ
เออ ค่ะ
ส่วนเรื่องความรุนแรงในโรงเรียนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ได้นับว่าจะต้องเป็นสถาบันไหนแต่ประการใดนะเกือบทุกที่มันมีแบบนี้แล้วครั้งนี้ค่ะมันมีภาพปรากฏออกมาว่าเด็กๆใช้ความรุนแรงต่อกันแต่ผู้อำนวยการบอกว่าสิ่งที่เขาทำเขากำลังซ้อมละครรอบกองไฟมันอินมากไปหน่อยค่ะ
เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยควรจะเป็นผู้ที่รู้ที่สุดอยู่แล้วนะฮะเหตุการณ์นี้ก็คือ
โอ้ท่านต้องรับทราบอยู่แล้วค่ะ
ขอแสดงความเสียใจแต่มันไม่ควรลงก็ดันมีการลงฮะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยไม่ควรขึ้นก็ดันขึ้นครับอยู่ดีๆพี่เขาขับรถขึ้นบนโทเวไปมาข้างๆมาเฮ้ยอะไรมาแวบๆบิดมอเตอร์ไซค์ซ้อนสาม
เอาขึ้นได้
เอา
อยู่บนทางด่วนโทเวตกใจแทบแย่มาได้ไงเนี่ย
เหรอ
อ้อมแล้วนะ
เขาน่ารักแล้วอ่ะ
โอ้เนี่ยเขาไปร้องลำลำเต้นเต้น
เขาไม่โหดเลยนะ เออ
วันนั้นยืมตังกูเมื่อไหร่กูจะได้เงินคืน
แล้วก็ไม่คืนอ่ะ
น่าเห็นใจ
มันก็ไม่คืน
ปิดบ้านเลยอ่ะ
ไม่คืนก็ทำอะไรเขาไม่ได้กฎหมายก็บอกไว้แบบนี้แล้ว
ใช่ แต่ว่ามีคนชี้เป้าพี่ระวังนะไปประจานเขาแบบนี้
กระทรวงเอง
คุก5 ปีปรับ500,000หรือทั้งจำทั้งปรับนะ
เออ
อันนี้อาจจะเข้าข่ายคือการประจานได้เหมือนกันเหรอ
ใช
เออ่ใช่เพราะว่าแกพูดผ่านลำโพงอ่ะได้ยินทั้งซอยเลยบ้านนี้ติดหนี้เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้าอยากให้คุณผู้ชมมาช่วยกันดูหน่อยเคยเห็นไหมจิ้งจกแดงแดงจริงๆค่ะแดงรับตรุษจีนเลยพักสักครู่เดียวช่วงหน้ามาส่องกันค่ะ
เราก็นึกว่าตัวอะไร ดูดิ
อย่าเพิ่งบอกว่านราธิวาสไม่มีอะไร ถ้าคุณยังไม่เคยไปสัมผัส นราธิวาสเมืองที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและความงดงามทางวัฒนธรรม ถ้าคุณไปเยือนนราธิวาสสิ่งแรกที่คุณจะได้สัมผัสก็คือ มนต์เสน่ห์ของมัสยิดเก่าแก่มากมาย ที่มีการผสมผสานงานด้านศิลปะอันหลากหลายเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังจะได้พบเจอกับความเป็นมิตรของผู้คน ที่ทำให้ผู้มาเยือนแบบเรารู้สึกปลอดภัย อบอุ่นหัวใจ และไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครหลายคนจินตนาการ ไม่เพียงเท่านี้ หากคุณได้พบเจอกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำภูเขา และทะเลหมอก รับรองว่าคุณจะประทับใจเมืองเล็กๆ ที่เปรียบเสมือนเป็นอัญมณีแห่งดินแดนใต้นี้อย่างแน่นอน กอรมน รักษาสานต่อสันติสุข ขอขอบคุณ กอรมน ภาค 4 ส่วนหน้า
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
การเรียนรู้ของเด็กไม่จำกัดเวลาหรอกค่ะ ชมเลือก Enfagrow A+ ที่มี MFGM ให้เขาทุกวัน และก่อนนอนก็เป็นอีกช่วงเวลาสำคัญที่ชมให้ลูกเรียนรู้ ชมดีใจที่ลูกสนุกกับการเรียนรู้ได้ทุกเวลา Enfagrow A+ ทุกวัน
ถ้าแต่ละวันต้องเจอกับความอ่อนล้าอ่อนเพลีย วีรค่า Performance สำหรับผู้มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาท มีวิตามินบีรวม วิตามินซี และแร่ธาตุรวม 12 ชนิดวีรค่า Performance เม็ดฟูเพียงวันละ 1 เม็ดขอแนะนำแบบซอง 2 เม็ดเพียง 39 บาท
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้แอร์ Carrier ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี
ก่อนจะไปส่องย่องไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนฮะ มีเหตุห้าวระอุทะลุห้องฉุกเฉินครับ7โจรุมกระทืบคนคนเดียวกลางห้องฉุกเฉินดุดันไม่เกรงใจใครกฎหมายไม่มีค่าอะไรสำหรับแก๊งนี้